มาค่ะเดี๋ยวเรามาทำนอนนางหน่อไม้กันนะคะอันนี้เป็นน้ำยะนางค่ะ น้ำยะนางนะคะ ซึ่งเราคั้นไว้เมื่อกี้ นี่เป็นน้ำยะนางค่ะ ใส่น้ำยะนางไปแล้วนะคะ ตามด้วยหน่อไม้เลยค่ะเขาเรียกนอนนางหน่อไม้นะคะ นอนนางหน่อไม้ค่ะ เครื่องเขาก็มีกระเทียมหัวหอมพริกนะคะกระชายข่าเราใส่แบบนี้เลยเราจะไม่โขกนะคะ นอนนางหน่อไม้ค่ะ เราจะใส่เครื่องเข้าไปแบบนี้เลยเราจะไม่โขก ตามด้วยน้ำปลาร้าค่ะ เราจะเคี่ยวเข้าไปเรื่อยๆนะคะนอนนางหน่อไม้นะคะเราจะไม่ตำเครื่องนะคะเราจะใส่เครื่องแบบนี้เลยค่ะ มานอนนางของเราก็ใช้ได้แล้วนะคะเดี๋ยวเราปรุงรสกัน เขาเรียกว่านอนนางหน่อไม้นะคะ นอนนางหน่อไม้ซึ่งจะใส่เครื่องแบบกระเทียมหัวหอม ข่าตะไคร้พริกกระชาย นะคะเราจะไม่โขลกนะคะเราจะใส่แบบนี้เลยค่ะ เขาเรียกนอนนางหน่อไม้นะเพื่อนๆเคยทำกันไหมคะ อร่อยเหมือนกันค่ะถ้าเราทำแล้วถ้าเราไม่กินแบบนี้เราก็ทำเก็บไว้จิ้มกับน้ำพริกได้นะคะ มันเหมือนกับแกงหน่อไม้นะคะแต่ว่า เครื่องเราจะไม่โขลก ชิมรสกันค่ะ ได้แล้วค่ะมาค่ะนอนนางหน่อไม้ของเราก็เสร็จแล้วนะคะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ให้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้นะคะว่ายายวินพาทำไปเรื่อยจะทำอะไรสำหรับคลิปนี้นอนนางหน่อไม้นะคะเครื่องเราได้บอกไปตั้งแต่ต้นเลยนะคะเราจะขอจบคลิปนี้ไว้นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ